สวัสดีค่ะ แอมนะคะ ปวริศาขันธวิธิค่ะ มีหน้าที่ดูแลการเงินของโครงการนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง คู่มือการเงินสำหรับโครงการย่อยค่ะ โครงการย่อยนะคะ ที่ทุกท่านจะขอทุนร่วมกับทางมูลนิธิและโครงการของสสสนะคะ ก็คือช่วงแรกก็จะสอนเรื่องการเปิดบัญชีโครงการนะคะ ข้อควรปฏิบัติในการเปิดบัญชีนะคะ ผู้ร่วมเปิดบัญชีโครงการจะต้องเป็นผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในคณะทำงานของข้อเสนอโครงการนะคะ รายชื่อผู้เปิดบัญชีมีสามท่าน ต้องไม่ใช่บุคคลในครอบครัวเดียวกันและมีนามสกุลเดียวกัน ให้เปิดบัญชีประเภทออมทรัพย์เท่านั้น ย้ำนะคะ ออมทรัพย์เท่านั้น ธนาคารพาณิชย์นะคะ มีผู้มีผู้มีอำนาจลงนามได้สองในสาม ผู้ผู้มีอำนาจลงนามนั้นเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับทุนเป็นหลักนะคะ ข้อห้ามในการปฏิบัติในการขอทุนเนาะ ห้ามทำ เอ ที เอ็ม ห้ามทำธุรกรรมออนไลน์เกี่ยวกับบัญชีโครงการ สิ่งที่สำคัญที่สุด ห้ามนำเงินส่วนตัวของผู้อื่น หรือเงินที่ใครจะสนับสนุนเพิ่มเติม เข้ามาในบัญชีโครงการย่อยนะคะ อันนี้เราไม่อนุญาต ห้ามเบิกถอนดอกเบี้ย ระหว่างโครงการมาใช้ เนื่องจากว่าดอกเบี้ยของโครงการถือเป็นรายได้ของสสสเพราะฉะนั้นเมื่อเราปิดโครงการหรือสิ้นสุดระยะเวลาการดำเนินงานดอกเบี้ยนี้เราต้องคืนสสสค่ะ ต่อไปเรามาดูว่าเมื่อเราได้เมื่อเราเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วทำตามระเบียบเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เงินเข้าแล้วเรียบร้อย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเรามาดูกันว่าโครงการเราเนี่ยจะเบิกเงินเพื่อทำกิจกรรมอย่างไรให้ถูกต้องนะคะ หนึ่ง ทีมงานต้องวางแผนกันก่อนนะคะ ว่าเราเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรในช่วงเดือนไหน วางแผนให้เหมาะสม แล้วเราก็ควรเบิกเงินล่วงหน้าอย่างน้อย เจ็ด วันก่อนที่จะทำกิจกรรมนะคะ การเบิกเงิน เบิกเงินตามแผนที่วางไว้เหมือนเดิม เราเปิดบัญชี สองในสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไปไปเบิกเงินก็ สองในสาม นะคะ เก็บสำเนาใบถอนเงินทุกครั้งแนบคู่กับใบขออนุมัติเบิกเงินเพื่อเป็นหลักฐาน สาม การจัดกิจกรรม การจัดกิจกรรมก็จัดกิจกรรมตามแผน ตามแผนหมายถึงอะไร ตามแผนหมายถึงแผนที่ทางโครงการได้ขอมาตอนเราเซ็นสัญญาโครงการย่อยกันนะคะ เราดูแผนตามนั้นเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง เราก็ดำเนินตามตามกิจกรรมนั้นนะคะ การทำงานทุกอย่างต้องมีใบลงทะเบียน และก็ใบสำคัญรับเงินในการทำกิจกรรม ใบลงทะเบียนกับใบสำคัญรับเงิน เดี๋ยวเราจะมีช่วงท้ายเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่าทำยังไง เมื่อเราจัดกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สรุปค่าใช้จ่าย มีการทำใบสรุปค่าใช้จ่ายให้เรียบร้อย ใส่วันที่ใส่แฟ้มให้เรียบร้อย เรียงเอกสารให้เป็นปัจจุบันนะคะ คืนเงิน กรณีที่ก่อนที่เราจะจัดประชุมและเบิกเงินล่วงหน้า เจ็ด วัน เราควรยืมเงินทดลองจ่ายออกมาจากโครงการก่อน นะคะ แบบฟอร์มเรามีให้ เมื่อเรายืมเงิน ยืมเงินประมาณการเนี่ย เป็นส่วนดีอย่างหนึ่งคือ หนึ่ง การยืมเงินทดลองจ่ายเนี่ย มันจะช่วยให้เราเนี่ยลดภาระการนำส่งภาษีในการใช้จ่ายนั้น เพราะว่าสสสเนี่ยมีระเบียบการยื่นภาษี หากเราไปซื้อของหรือซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่มีราคาตั้งแต่ ห้าร้อย บาทเป็นต้นไป เราจะต้องหักภาษี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าโครงการมีการยืมเงินและคืนเงินทดลองจ่าย ตรงนี้จะได้ไม่ต้องหัก แล้วก็ไม่เป็นภาระกับโครงการด้วยนะคะ ข้อแนะนำนะคะ เมื่อเรายืมเงินไปเรียบร้อยแล้ว เราต้องคืนเงินภายใน สิบห้า วัน นับจากวันสุดท้ายของการจัดกิจกรรม วันสุดท้ายนะคะ เช่น เบิกเงินวันที่หนึ่ง แต่เงินเนี้ยเราจะไปใช้วันที่ สิบห้า เพราะฉะนั้นเราจะนับวันที่ สิบหก เป็นวันแรก ไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิบห้า วันแล้วถึงจะคืนเงินนะคะ จริงๆไม่ควรเกิน สิบห้า วันก็ดีนะคะ <laughs> ถ้าสมมุติว่าถ้าเราเสร็จเร็วเราก็คืนเร็วเนาะ เพราะเราเองก็ไม่อยากจะถือเงินใครไว้กับตัวเองเนาะ เป็นภาระเปล่าๆนะคะ แล้วก็โครงการสามารถถือเงินสดย่อยในมือได้ไม่เกิน สามพัน บาท เผื่อว่าจะต้องจัดกิจกรรมหรืออะไรที่ไม่ได้ใช้เงินมากมาย สามารถใช้เงินสดในมือได้ แล้วก็ลดภาระการไปธนาคารด้วยนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่า ฟังมาทั้งหมดได้เงินเรียบร้อยแล้ว จนเบิกเงินจะทำงานกันแล้ว มันมีใบอะไรบ้างล่ะ ที่เราจะต้องแนบเพื่อให้มันถูกต้อง ใบแรก ใบขออนุมัติเบิกเงิน ธนาคาร ถ้าเห็นในตัวอย่างนะคะ จะมีธนาคารมีสาขาเลขบัญชีจำนวนเงิน แบบฟอร์มนี้จะเป็นแบบฟอร์ม Excel ที่ทางทีมงานจะทำให้ เมื่อคีย์ข้อมูลเข้าไปปุ๊บ ระบบจะรวมยอดให้เราทันที รวมถึง พิมพ์ข้อความให้เราด้วย เราไม่ต้องพิมพ์เอง การตกหล่นและการบวกเลขไม่ถูกต้องนะคะ ผู้ลงนามผู้ขอเบิก ก็คือ เจ้าหน้าที่ในโครงการ จะเป็นการเงินหรือจะเป็นผู้ร่วมโครงการ น้องๆในทีมงานเซ็นตรงนี้ได้ ผู้ลงนามอนุมัติ ก็เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ นะคะ เมื่อเราได้ใบนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ใบก่อนหน้านี้ไปเบิกตัง เอาสำเนาใบถอนเงินแนบให้เรียบร้อยนะคะ และทุกครั้งที่เราทำกิจกรรม เช่น ไปยืมเงินทดลองจ่ายมาเพื่อเราจะประชุมคณะทำงานเพื่อสร้างความเข้าใจกันก่อนว่าเออเรารับโครงการมานะเราจะต้องคุยกันว่าโครงการเราเนี่ยจะต้องดำเนินการยังไงกี่เดือน กี่วันเนาะแล้วก็ต้องส่งรายงานความก้าวหน้าให้กับโครงการเมื่อไหร่พร้อมรายงานการเงินทุกครั้งที่เรามีการจัดประชุมหรือจัดกิจกรรมสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือใบลงทะเบียน นะคะใบลงทะเบียนก็ไม่ต้องกังวลนะคะเราก็มีแบบฟอร์มให้เหมือนกัน อันนี้คือตัวอย่างใบลงทะเบียนนะคะ ตัวอย่างใบสำคัญรับเงินเมื่อมีการจ่ายเงินเช่นวันนี้เรามีการจัดประชุมเรามีความจำเป็นต้องเชิญวิทยากรมาให้ความรู้ใบสำคัญรับเงินนี้ใช้แนบในการจ่ายเงินในการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นจ่ายค่าตอบแทนวิทยากรหรือจ่ายค่าจ้างทำอาหารกรณีที่ชุมชนหรือโรงเรียนจัดกิจกรรมแล้วมีการจ้างทำอาหาร หรือซื้อข้าวกล่อง อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถเรียกใบเสร็จได้ให้ใช้ใบสำคัญรับเงินนี้ แนบนะคะใบสำคัญรับเงินนี้สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนที่อยู่ และกิจกรรม ระบุกิจกรรมเข้าไปด้วยผู้รับเงินเราจ่ายใครคนนั้นรับผู้จ่ายเงินจะเป็นการเงินหรือผู้รับผิดชอบโครงการก็ได้อันนี้ทางโครงการไปตกลงกันทุกครั้งที่มีใบนี้ต้องแนบสำเนาบัตรประชาชนทุกครั้งนะคะ ใบรับรองการจ่ายเงินใบรับรองการจ่ายเงินใช้สำหรับ เอกสารที่ไม่สมบูรณ์บิลที่ไม่สมบูรณ์เช่นบิลเงินสดที่ไม่มีหัวไม่มีตายางเหมือนที่เราไปตลาดแล้วเขาฉีกมาเป็นบิลสี่เหลี่ยมๆเล็กๆเขียนรายการมาอันนี้เบิกได้นะคะแต่ต้องลอกรายการค่าใช้จ่ายนั้นใส่ในใบรับรองการจ่ายเงิน และให้ผู้รับผิดชอบโครงการ เซ็นรับรอง ต่อไปก็จะเป็นพวกสรุปค่าใช้จ่ายหลังจากเรายืมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ควรสรุปค่าใช้จ่ายใบนี้ปะหน้าอีกทีเพื่อความทบทวนตัวเองว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะใบสรุปอันนี้ผู้รับผิดชอบโครงการเซ็นกำกับด้วยนะคะ ใบยืมเงินทดลองจ่ายที่เราคุยกันไปเบื้องต้นว่าเราควรยืมเงินในการทำงานออกมาก่อนเพื่อลดภาระในการยื่นภาษี นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างใบยืมเงินทดลองจ่าย เขียนกิจกรรมให้เรียบร้อยยืมไปทำอะไร ไปจัดกิจกรรมอะไร ผู้ยืมเป็นใครเจ้าหน้าที่การเงินโครงการเป็นใครเซ็นให้ครบถ้วนทุกทุกทุกช่อง แบบฟอร์มนี้เราก็มีให้เหมือนกันนะคะเสร็จแล้วพอเราไปใช้กิจกรรมใช้เงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอาใบสรุปเมื่อสักครู่นี้ มากรอกในใบคืนเงินทดลองจ่าย แล้วถ้าเงินเหลือเราก็คืนเข้าบัญชีโครงการถ้าเกิดว่าติดลบ เราก็ดูว่าเราจะไปเบิกเงินกลับคืนมาให้กับตัวเองได้เมื่อไหร่ย้ำนะคะเงินยืมทดลองจ่ายต้องเคลียร์ไม่เกินสิบห้าวัน หลักฐานการแนบการจ่ายเงินเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะอย่างที่คุยอย่างเช่นเราจ่ายค่าเดินทางค่า ตอบแทนวิทยากรเราก็จะใช้ใบนี้เพราะค่าเดินทางค่าตอบแทนวิทยากรมันไม่สามารถเรียกใบเสร็จได้เนาะเราก็ใช้ใบนี้แทนเสร็จแล้วก็แนบคู่กับสำเนาบัตรประชาชนเนาะสำเนาบัตรประชาชนตามระเบียบ พี ดี พี เอ ให้ขีดค่าศาสนาและกรุ๊ปเลือด เอาปากกาขีดทิ้งเพื่อไม่ให้เห็นศาสนาและกรุ๊ปเลือดทุกครั้งที่เราแนบแต่ข้อดีอย่างหนึ่งที่สสเขาให้เราก็คือว่าถ้าเป็นคนเดิมๆเราสามารถแนบครั้งเดียวแล้วครั้งต่อไปไม่ต้องแนบ โอเคนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่าเดินทางเหมือนกันเนาะถ้าเป็นค่าเดินทางกรณีที่เราจัดเราจัดในโรงเรียนเราจัดในชุมชนแต่มีเพื่อนมาจากต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดมาร่วมเรียนรู้กับเราด้วยเราก็จะมีใบสำคัญรับเงินเนาะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนรถ เนาะอันนี้คิดเป็นระยะทางนะคะขึ้นอยู่กับว่าโครงการเราถ้าโครงการเราไม่ได้มีการที่จะแบบ ใช้คนนอกพื้นที่หรือเชิญเพื่อนๆนอกพื้นที่ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้แต่อันนี้เราก็ให้ข้อมูลภาพรวมเนาะเผื่อว่าทางโครงการมีเชิญเพื่อนๆพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมเรียนรู้ด้วยนะคะ โอเคการจ่ายค่าบิลค่าอาหารสังเกตไหมคะทุกอย่างเนี่ยจะมีใบสำคัญรับเงินตามติดเราไปทุกอันเลย เพราะอะไรเพราะของพวกนี้มันหาใบเสร็จไม่ได้ เนาะจ่ายค่าอาหารเช่นเราซื้อข้าวกล่องไปซื้อป้าข้างร้านโรงเรียนมาโรงเรียนจัดงานอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นให้คุณป้าเซ็นใบสำคัญรับเงินแนบสำเนาบัตรประชาชนเนาะ โอเคนะคะแล้วก็ทุกครั้งไม่ว่าเราจะออกบิลอะไรก็แล้วแต่ไม่จะบิลใบเสร็จบิลเงินสดที่สามารถที่จะกรอก ที่อยู่ ของเอ่อที่อยู่ของข้อมูลได้ทุกครั้งที่ออกใบเสร็จ ต้องใช้ที่อยู่ของสสสเท่านั้นนะคะข้อควรระวังนะคะที่ผ่านมาเราเคยเจอออกใบเสร็จในนามโรงเรียนออกใบเสร็จชื่อคุณครูออกใบเสร็จผู้รับผิดชอบโครงการใช้ไม่ได้นะคะมันจะแบบไม่สามารถเบิกได้เลยเพราะฉะนั้นให้ทุกคนปริ้นอันนี้ใส่กระเป๋าไว้เลยก็ได้นะคะจะได้เป็นการ์ดส่วนตัว โอเค อันนี้ก็เป็นพวกตัวอย่างใบเสร็จรับเงินแบบนี้คือถูกต้องเนาะถูกต้องก็จะมีชื่อที่อยู่มีชื่อร้านอันนี้ถ้าเกิดได้ใบเสร็จแบบนี้มาเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราก็เอาใบเสร็จนี้แปะใส่กระดาษ เอ สี่ แล้วเราก็แนบเอกสาร ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือบิลเงินสดแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันสังเกตไหมคะหมายเลขหนึ่งมันจะมีชื่อร้าน แปะเรียบร้อยบิลเงินสดเหมือนกันแต่อันนี้ใช้ได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบไหนล่ะที่มันใช้ไม่ได้ แบบนี้ ทุกคนอาจจะคุ้นซ้ายมือเรามากเนี่ยนะคะบิลเงินสดที่มันเป็นกระดาษฉีกๆอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าไม่สมบูรณ์เมื่อไม่สมบูรณ์ทางโครงการก็ไม่ได้ใจร้ายที่จะไม่ให้เบิกเนาะก็แค่เอาบิลที่ไม่สมบูรณ์มาแนบกับใบรับรองแทนใบเสร็จพร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชนมีคำถามมากมายเลยว่า อาจารย์คะทำยังไงดีในเมื่อไปซื้อของเขาแต่เขาไม่ให้บัตรประชาชนหรอกค่ะหนูไปซื้อผักเพื่อจะมาหมักให้เด็กๆดูอย่างเงี้ยสมมติเขาไม่ให้ทำยังไงไม่เป็นไร ถ้าเขาไม่ให้เราให้ใครล่ะเป็นคนไปซื้อเช่นเราให้คนในโครงการไปซื้อก็ใช้สำเนาบัตร ประชาชนของ คนที่ไปซื้อได้ไม่จำเป็นต้องไปเล้าหรือแม่ค้าเนาะเพราะเข้าใจอยู่ว่าไม่มีใครกล้าให้สำเนาบัตรประชาชนค่อยๆแก้กันไปทีละปัญหาหากเจอปัญหาอะไรก็ทางโครงการมีทีมงานที่จะคอยตอบและช่วยแก้ปัญหานะคะ โอเค ถัดไปใกล้สุดท้ายแล้วค่ะ การบันทึกบัญชีซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะแบบดูยากแต่จริงๆไม่ยากนะคะเพราะว่าทางทีมงานเนี่ยได้ทำ Excel ที่สามารถ ลิงก์ให้หมดเลยทั้งระบบคีย์หน้าเดียววิ่งทุกระบบเลยนะคะ สิ่งที่จะต้องส่งโครงการนะคะก็จะมี ภาพรวมงบประมาณ Excel พวกแบบฟอร์มพวกนี้เดี๋ยวเราจะมีทีมงานทำให้และเราก็มีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาตลอดนะคะ เราก็จะมีขั้นตอนก็คือสิ่งที่ต้องส่งเราก็บนสองบนสามเวลาเขาเรียกเขาเรียกบัญชีที่หนึ่งบัญชีที่สองบัญชีที่สามเนาะเขาก็ใช้คำย่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองสังเกตว่าเราจะมีกิจกรรมอยู่กิจกรรมข้างบนนั่นแหละคือกิจกรรมที่ โครงการขอเรามา เขียนตามนั้นเลยโครงการขอเรามากี่กิจกรรมก็เป็นกิจกรรมตามนั้นไม่ต้องกังวลว่าแล้วไฟล์นี้เราจะตั้งต้นยังไงเรามีทีมงานตั้งต้นให้ค่ะ ทุกคนเรามีทีมงานตั้งต้นให้หมดที่ทำให้แค่เอาแบบฟอร์มเราไปคีย์เฉยๆนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นสมุดรายวันใช้อะไรไปเบิกมาใช้ไปยังไงกรอกให้ถูกต้องใส่รหัสให้ถูกต้องนะคะ แล้วระบบมันจะวิ่งไปทุกหน้าเอง ก็จะมีรายการเนาะ หน้านี้ก็คือเป็นหน้าที่สำคัญเนาะที่เราจะต้องใช้พอเราเรากรอกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยระบบมันจะวิ่งมาเองว่าคุณรับเงินงวดแรกไปเท่าไหร่ใช้อะไรไปเท่าไหร่และจะต้องเบิกงวดสองเท่าไหร่ นะคะเราก็จะง่ายต่อการทำงานเนาะ อันนี้ไม่ต้องกังวลถ้าไม่เข้าใจเราก็มีทีมงานที่จะคอยช่วยคอยตอบลองกรอกมาดูก่อนก็ได้เช่นกรอกมาสักเดือนนึงมันไม่วิ่งอะค่ะอาจารย์ทำยังไงดีเดี๋ยวเราช่วยกันนะคะเราจะช่วยกันดูมีคนดูระหว่างทางให้อันนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มคร่าวๆที่ทุกคนต้องส่งเมื่ออย่างโครงการเราเนี่ยถ้ามีถ้ามีงวดสุดท้าย สุดท้ายแล้วงวดสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมีแบบฟอร์มนี้ปิดกลับมาให้เรา เพราะทางโครงการจะต้องทราบว่าตกลงแล้วเงินที่ขอเราไปทั้งโครงการเนี่ยเหลือหรือคืนหรือเบิกเพิ่มนะคะ รายงานสรุปเพื่อปิดโครงการก็จะช่วยให้ทางโครงการทราบได้ว่าเราจะต้องเบิกเงินให้โครงการย่อย หรือโครงการย่อยต้องคืนเงินเราเนาะ โอเคค่ะ คราวนี้นะคะ หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดแค่เราเปิดใจนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งโครงการพร้อมสนับสนุนทุกอย่างค่ะ ขอให้แค่โทรมาคุยกัน สิ่งสำคัญขอให้เราสองขอให้เรากับทีมงานเนี่ยมองว่าเราคือเพื่อน ถ้าเมื่อไหร่ที่มองเราเป็นเพื่อน เราจะทำงานแบบมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเรียนรู้ค่อยๆตั้งใจเรียนรู้ตั้งแต่สไลด์แรกถึงสไลด์สุดท้าย และคิดว่าการทำงานของเราจะมีความสุขไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ